ตอนนู้นหลังบ้านห่วยจริง น้ามูเชื่อถ้าเป๊ปคุมผีคงหนีกลับสเปนไปแล้ว เอาอีกแล้วครับโชเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไปอยู่กับเฟเนบาเช่ในลีกของตุรกีแล้วนะครับแต่เขาคนนี้ก็ได้พูดถึงหนึ่งสโมสรที่เขารู้สึกภาคภูมิใจนะที่สามารถพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ ใน squad ที่ต้องบอกว่า มันแบบไม่ได้ดูดีมีทรงอะไรขนาดนั้นโอเคครับอาจจะมีปอล ป็อกบา มีสลาตัน อิบราฮิโมวิชแต่ในยุคนั้นครับแนวรับของแมนยูไนเต็ดนั้นเอาง่ายๆครับเป็นสายคอนเทนต์แต่มูรินโญ่เนี่ยก็สามารถที่จะพาแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้ครับ โดยมูรินโญ่ครับได้กล่าวผ่าน บี อิน Sport นะครับบอกว่าการที่สโมสรเนี่ยเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมแล้วสามารถเก็บชัยชนะได้ทันทีนั่นมาจากนักเตะเกิดความตื่นตัวพวกเขาถูกกระตุ้นจากอะไรใหม่ๆพวกเขาต้องการทำผลงานเอาใจผู้จัดการทีมคนใหม่มันเหมือนเวลาที่คุณซื้อรถคันใหม่นั่นแหละคุณจะอยากขับมันทั้งวันอยากอยู่กับมันอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับมันแบบนั้นอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนประมาณนั้นนะแต่หลังจากนั้นทุกๆอย่างมันก็จะกลับสู่แบบเดิมกลับสู่สภาพเดิมคือง่ายๆแหละมันก็เหมือนกับว่าการจีบผู้หญิงอะเนาะ แรกๆก็เห่อกันเหลือเกินไปๆมาก็ นิสัยออกสันดานออกอะไรมานะครับเพราะปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันจะกลับมาหลังจากนั้นไม่มีวันจบสิ้นจนกว่าสโมสรจะปล่อยแต่ตัวปัญหาหรือว่าทีมงานตัวปัญหาออกไปจากสโมสรจำได้ไหม ที่มูรินโญ่เคยบอกว่าแมนยูไนเต็ดมีไวรัสอยู่ อย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลานะมูรินโญ่เขาได้บอกนะครับว่าที่ซิตี้เนี่ยเขาเปลี่ยนทีมงานมาแล้วกี่ครั้งเขาปล่อยนักเตะเก่งๆออกจากทีมไปแล้วกี่คนนั่นเป็นเพราะว่าเขาเห็นปัญหาและเขาก็รับการสนับสนุนให้จัดการปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าให้อำนาจอิสระแก่เป๊ป กัวร์ดิโอลานะกลับกันผมคิดว่าถ้าเป๊ปเนี่ยมาคุมแมนยูไนเต็ดในช่วงที่ผมอยู่สามฤดูกาล ผมให้แค่สามฤดูกาลนะ ผมคิดว่าเป๊ปเนี่ยน่าจะถอดใจแล้วก็กลับไปสเปนดีกว่า ถ้าคุมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับจริงๆเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่นะครับ ก็คุมแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือนะแชมป์คาราบาวครับนะ คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็ที่เขารู้สึกว่าภูมิใจก็คือการพาแมนยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะณตอนนั้นนะครับในรอบชิงเนี่ยก็สามารถเอาชนะอาจากอัมสเตอร์ดัมไปได้หลายคนอาจจะพอจำได้นะครับปอล ป็อกบากับเฮริก มากิตายานในเกมเกมนั้นและก็ต้องบอกนะครับว่า line up ใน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 ชุดนั้นนะของแมนยูไนเต็ดนะครับมันก็ ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นจริงๆครับคือยุคนั้นนะแนวรับเนี่ยคริส สมอลลิงนะฮะเป็นเซนเตอร์คู่กับดาร์ลี่บรินแบ็กซ้ายดาเมียนนะครับแบ็กขวาวาเลนเซียผู้รักษาประตูเป็นโรเมโรตรงกลางครับเอเรล่ามาตาเฟไลนี่ป็อกบา ไนจีเรียและก็มาคัสแรชฟอร์ดตอนนั้นยังใส่เบอร์สิบเก้าอยู่เลยนะเกมนั้นนะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะและก็แมนยูไนเต็ดเนี่ยสามารถชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับแต่ว่ามูรินโญ่เนี่ยแม้ว่าจะได้แชมป์กับแมนยูไนเต็ดก็ตามนะครับแต่เขาก็นะถูกมองว่าเป็นกุนซือที่ตกยุคหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าซึ่งผลงานของมูรินโญ่ครับกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเริ่มคุมเนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ในปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็ถูกปลดไป สิบแปด ธันวาคมในปี สองพันสิบแปด นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดครับก็ชนะไป แปดสิบสี่ ครับเสมอ สามสิบสอง แล้วก็แพ้ไป ยี่สิบแปด ครับยิงมาทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสี่สิบสี่ ประตูนะครับแล้วก็เสียไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูครับก็ คิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะในการคุมแมนเชสเตอร์ก็ถือว่าไม่เลวนะแต่ว่าฤดูกาลสุดท้ายนะครับบอร์ดไม่ได้แบบว่าให้การ support จริงๆครับคือมูรินโญ่เนี่ย list รายชื่อครับเกี่ยวกับเซนเตอร์ซึ่งเขามองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยโหปัญหาคือเกมรับนะครับในยุคนั้นเนี่ยโอ้ยปัญหาของแมนยูไนเต็ดมันอิรุงตุงนางมุสรุนเต็มไปหมดนะครับแต่มูรินโญ่ก็พยายามแก้นะถอยมาติชบ้างแหละสกอตแม็กโทมิเนวีเซนเตอร์ซึ่งเขาก็พยายามทำให้เห็นครับว่าก็เซนเตอร์มันมีปัญหาแล้วมันจะเล่นยังไงนะแต่สุดท้ายท้ายสุดก็มูรินโญ่ก็ต้องไปก่อนคือยุคนั้นเนี่ย มูรินโญ่นะได้ list ชื่อไว้ครับมีแม็กควายนะตอนนั้นยังหกสิบล้านอยู่เลยแต่ไปหาซื้อต้องแปดสิบนะครับอาราฟาเอลวารานในยุคนั้นก็มีชื่อครับเชโรมบัวเต็งก็มีชื่อคือมีหลากหลายคนครับ list ชื่อให้ แต่สุดท้ายบอร์ดไม่เอาครับและสุดท้ายมูรินโญ่ก็เลยถูกปลดออกไปและเขาก็บอกเนี่ยเลยครับว่าโอ้ย ปัญหาเนี่ยนะหลังบ้านมันห่วยมากๆในยุคนั้นสำหรับแมนยูไนเต็ดนะถ้าเป๊ปมาคุมก็คงไปแล้วแหละ เออแต่จริงๆนะยุคนั้นหลังบ้านแมนยูไนเต็ดห่วยจริงๆครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ